สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ มีเรื่องมาเว้าจาเด้ นะมีเรื่องมาเว้าจาเนาะตามภาษา FC เฮานะครับไม่ใช่ตามภาษาข่าวนะทุกคนนะครับ นั่นก็คือพี่น้อง หลายๆคนหลายๆท่านนะครับก็อยากสิฮู้คือกับในส่วนของ น้องอุ๋งอิ๋ง นั่นก็คือ มือของน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ เรื่องนิ้วมือของน้องอุ๋งอิ๋ง หลายคนหลายท่าน ก็มี เขาเอ่นว่ามีความคิดเห็นนะครับกัน ในหลายๆเรื่องเนาะบ่ว่าจะเป็นบางคนเพิ่นก็บอกว่า ให้ไปทำ บางคนเพิ่นก็บอกว่า ไม่ต้องไปทำก็ได้บางคนเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวให้โตก่อนกว่านี้แล้วก็ไปทำเลยอะไรต่างๆเนาะมันก็มีในหลายๆความคิดเห็นนะครับซึ่ง น้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ได้ตอบผ่าน สื่อ นะครับก็ต้องขออนุญาตและขอบพระคุณนะครับทางอมรินทร์ทีวีนะครับเพิ่นได้ไปสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋งมื้อวัน เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา ไปฟังครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งตอบว่าจั่งใด
คือตอนนี้แฟนเป็นห่วงเรื่องมือของน้องนะ น้องคิดว่าจะศัลยกรรมไหม
ในใจหล่าบ่จ๊ะคนอื่นอาจจะแนวว่าใหญ่ขึ้นมาไปศัลยกรรมเลยจังซี้นะจ๊ะแต่ว่าหล่าว่าหล่าคิดว่าหล่าบ่เฮ็ดดีกว่า ถ้าถามว่าอยากเฮ็ดบ่หล่าก็ในใจหล่าก็ซื่อๆเด้จ้ะเพราะว่าหล่ารู้สึกว่ามันก็ส่ำมือปกติของคน
นี่เป็นอุปสรรคต่อการแสดงอะไรไหม
บ่จ้ะ
นั่นล่ะพี่น้องนะครับ FC แฟนคลับ น้องอุ๋งอิ๋งตอบผ่านสื่อว่า นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งคิดว่า ไม่ทำนะครับ ไม่ทำก็ได้นะครับเพราะว่า ไม่ได้เป็นอุปสรรค ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับและก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการแสดงและก็ร้องเพลงแต่อย่างใดนะครับน้องอุ๋งอิ๋งมีความสุขดีนะครับเปรียบเสมือนมือของ คนทั่วๆไปป๊าดผมเป็นหยังคือขนลุกวะเว้าช่วงนี้เนาะนะครับผมเชื่อได้พี่น้องเชื่อบ่ว่า ยามที่น้องอุ๋งอิ๋งไหว้ นะครับ ยามที่น้องอุ๋งอิ๋งจับไมค์ มันหรือมันอาจจะเป็นความรู้สึกผมแต่เพียงผู้เดียวก็ได้ เห็นมือน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย มือนิ้วน้อยๆน่ะก็มันก็งอน่ะนะฮะ มันมีความ เขาเอิ้นว่าเมตตาปราณีเนาะมันมีความ รู้ตนภาษาอีสาน ภาษาไทยก็เรียกว่ามีความสงสาร มันเกิดความเมตตาขึ้นทันทีเห็นแค่นั้นแหละครับเห็นยามน้องยกมือไหว้ นะครับ โดยที่มือข้างหนึ่งยังกำสำลีอยู่ นะครับ แล้วก็เห็นช่วงที่น้องนะครับบ่ได้จับสำลีเนี่ยก็สิเห็นเนาะนิ้วมือว่าเป็นจั่งใดมันเกิดความตะลิตนผมก็บ่จักว่ามันเป็นญ้อนหยังพี่น้องเป็นคือผมบ่นะครับผมเป็นแนวนั้นอีหลีเลยครับซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันมันนี่แหละผมว่าเป็นประการหนึ่งเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวความรักความเอ็นดูจาก FC แฟนคลับยึดเหนี่ยวความฮักความแพงระหว่าง FC กับตัวน้องอุ๋งอิ๋งก็ย้อนมือข้างนี้แหละข้างที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคือจังว่านั่นนะครับก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องถ้าย้อนหลังไปตอนที่เพิ่นมาสมัครกับบอสโจเพิ่นส่งผลงานมาในทาง Messenger เนาะเพิ่นกะพี่น้องไปไล่เบิ่งได้เลยเพิ่นก็มีบทความหนึ่งบอกกับพ่อโจเพิ่นว่าแต่ว่ามือหนูแต่ว่าหนูแกะหอยแครงเก่งได้จ้าพร้อมกับถ่ายไปเบิ่งนะครับไปเบิ่งเอาจังซี่สิเอามาให้เบิ่งบ่โอ้บ่ต้องยกมาเบิ่งดอกให้พี่น้องไปเบิ่งซะนะครับให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนั้นซะคลิปต้นฉบับเพิ่นนะครับอยากให้ผมสนับสนุนให้พี่น้องเบิ่งต้นฉบับแล้วเอานำความรู้สึกดีๆมาเว้าจากันนะครับมันเป็นสิ่งที่แบบที่แรกเพิ่นอยากอายเนาะเพิ่นว่าเพิ่นมือเพิ่นบ่คือหมู่สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะแล้วเพิ่นอยากอายเพิ่นย้านคนว่าเพิ่นย้านคนไปบูลลี่เพิ่นน้องอุ๋งอิ๋งเนาะบัดที่นี้มาอยู่จุดนี้โอ้ยก็ถือว่าพลังความฮักความแพงของ FC นะครับไม่ได้ถือว่าเป็นอุปสรรคอะไรใดๆให้กับน้องอุ๋งอิ๋งในการแสดงหน้าเวทีเลยแม้แต่น้อยครับไม่มีเลยจริงๆแม้กระทั่งการจับไมค์นะครับไม่มีอุปสรรคสำหรับมือข้างนี้แถมเป็นเสน่ห์ของน้องอุ๋งอิ๋งด้วยซ้ำผมเชื่อเพราะผมก็หลงนะครับผมก็หลงเสน่ห์ยามน้องอุ๋งอิ๋งไหว้แล้วก็มือแนวนี้แหละครับนี่แหละสิ่งที่อยากมาเว้าแล้วก็เป็นสิ่งที่ FC หลายคนหลายท่านอยากฮู้จากปากน้องอุ๋งอิ๋งคือกันว่าอยากจะทำไหมอยากจะไปศัลยกรรมหรือเปล่าสำหรับนิ้วมือน้องอิงก็ตอบไปแล้วนะครับเนาะก็โอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ มื้อนี้เป็นวันที่ 27 นะครับ คลิปนี้ผมก็สิปล่อยช่วงเช้าเลยนะครับ ช่วงบ่ายๆ มา เฮากะไปลุ้นละบัดนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สิมีผู้ใดได้เดินพรมแดงแน่ ในนามสาวน้อยเพชรบ้านแพง และน้องอุ๋งอิ๋งสิได้รางวัลใดแน่ จะได้รางวัลหรือไม่ จะได้รางวัลอะไรบ้างนะครับ ที่แน่ๆ มีชื่อเข้าไปเนี่ย สองรางวัลเนาะ จะได้ทั้งสองเลยหรือเปล่า หรือจะได้อย่างหนึ่ง หรือจะได้อย่างหนึ่งแล้วจะเป็นรางวัลอะไร นี่เป็นเรื่องที่น่าติดตาม เป็นเรื่องที่น่าให้กำลังใจ สำหรับคลิปนี้ครับ ช่วงท้ายก็ฝากไว้คือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้องนะครับ สนับสนุนทางออนไลน์ก็ได้ สำหรับกลุ่มปิด หน้างานก็มีนะครับ ไปถ่ากันอยู่ในกลุ่ม ผมเข้าไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเหมา 9 มื้อนี่คุ้มแฮงเด้ มันดีนะครับ เวลาพี่น้องแบบเหงาๆ ขับรถ ฟังว่าแม่นน้องอุ๋งอิ๋ง ว่าแม่นหมอลำ ว่าแม่นเฮายืนอยู่หน้าเวทีพุ้นเด้ ผมได้เว้ากับพี่น้อง FC ผู้ที่ไปมื้องานเปิดฤดูกาลอยู่ เพิ่นก็เฮ็ดคือผม ยามขับรถเพิ่นก็ฟังมาละไปนำ ฟังน้องอุ๋งอิ๋งไปพร้อม ฟังสาวน้อยเพชรแพงไปนำ เบิดคืนสอดแจ้ง ฮอดหม่องฮอดบ่อนโดยปลอดภัย ว่าแม่นมีหมู่ไปนำพุ้นล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกลุ่มปิด 9 มื้อเนี่ย 750 บาท ตกมื้อละ 83 บาท ก็สิมีแบบรายวันด้วย แล้วก็มีแบบเป็นชุด 9 มื้อเนี่ยก็คือแบ่งเป็น 3 เนาะ เป็น 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มละ 3 วัน 3 วัน 3 วัน นี่นะครับ ไปเบิ่งว่าแสงสีเสียงนะ ผ่านระบบไลฟ์จะเป็นจั่งใดนะครับ เพิ่นปรับปรุงแล้วมันจะบึ้มบั้มจวดจาดฟาดบึ้มเป็นที่น่าพอใจสำหรับ FC แฟนคลับบ่นะครับ สำหรับผม ผมคิดว่าไม่น่าจะผิดหวังครับ เสี่ยนนท์ลาวก็ใส่เต็มที่คือกัน ระบบแสงสีเสียง ลาวเป็นคนรับผิดชอบนะครับ บอสโจแล้วก็เบิ่งแยงคือเก่านะครับ โชคดีมีชัยพี่น้อง เป็นกำลังใจสู่ผู้สู่คนเด้อนะครับ ฝนตกเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัย ศิลปินสู่ผู้สู่คนกัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สวัสดีครับ